วันนี้เป็นวันที่2 7มกราคม2568เป็นครั้งที่25ที่ข้าพเจ้านางสาวพระชวฐานภูพักดีขอถวายเสียงสวดสาธาย,ายระสุพะกริตและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารรยบูชาแดาค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยคืน บทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตาขันชันตูเทวตาสัตธรรมมุนีราชาสุนันตุสักขะโมขะทางสักขีกามีจรรุเปีขิริตรัตเถจันตวิขิเควิมาเนทีเปรตเถจักามีตรุวะนะคะหานิเคหวาทุวาหิเขเตกุมาจะยันตูเทวาชระทารวิสเมยขขะคันทมภานาคาติทันตาสันติกิยมุนิวราวัจนะสาธาโวมีสุนันตูธรรมสวรรคการุอัยพัทธันตาธรรมสวรรคการุอัยพัทธันตาธรรมสวรรคการุอัยพัทธันตา บูชาพระรัตนาตรัยอิมินาสการนีนาพุทธังอภิปูชย,ยมามะอิมินาสการีนาธรรมังอภิปูชย,ยมามะอิมินาสการีนาสังฆงอภิปูชยามะบทกับพระรัตนาตรัยอรหังสมัสสมมาสัมพุทธวาพุทธังพรกรณังอภิวาเทมีสวาคัโตภาตาธรรมูธรรมังนามาซามีสุปฏิปนนันโนภาโตสาวะกสร้างโพสร้างคังหน้ามี บทสวดนมัสการสิทธิขาถานนโมตัสสะวัตตุรหัตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวัตตุรหัตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวัตตุรหัตุสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตสัปนะครับมณฑปถาพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยัมปีพุทธังสารนังขจามิทุติยัมปีธรรมังสารนังขจามิทุติยัมปี สังฆังสารนังฆาชามิตติยมปีพุทธังสารนังฆาชามิตติยมปีธรรมังสารนังฆาชามิตติยมปีสังฆังสารนังฆาชามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานาีเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสัพพทานาทีเมสารนังอัญยังธคมโมมีสารนังวรังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิเมโหตุสัพพทานาทีเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหตุสัพพทา พุทธานุสติอิติปิโสหัตตาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชญารณะสัมปันโนสุขตัวโรกาวิถุอนุตตโรปุริสัทธมัสสารธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภาวิติธรรมานุสติสวะคาโตภัตตาธรรมโมสันติริโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจัตตังวิธิตัพโพวิญญูหิติสังขานุสติสุปฏิปันโนภัตโตสาวะกสังโฆอุชุปฏิปันโนภัตโตสาวะกสังโฆยายะปฏิปันโนภัตโตสาวะกะสังโฆ สามีจิตปฏิปันโนภะโต,ตสาวกสังโฆยัติทางจตาริปุริสยุคราณีอัฏฐปุริสยุคราเอสภะโตสาวกสังโฆอัหุเนยโยปะหุนยโยหักขิเนยอันสารีกรดานิยอนุตตะลังคุณนางขิตตังโลกาสัตติัตนาสุญ,ญิยาณิทัภูตานิสมะขตานิกุมนานันนิวายานิวะอันตริเขสเพวะภูตัสุมะนาภวันตุอัฐโหปิสัจกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีถาสัพเพเมต,าตามังกะโลกามนุษยญาปชายาทิวาจะ รัตตูจาหะรันตีเยพ้าลิงตัสมาหิตในรคกะอัปมันตายังกิจจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมานอัตถิตถาคาเตนะอิธรรมปิพุทธะรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตูขยังวิราคังอมตะตังปณีตังยัตักคะคาสักยามุนีสมาหิตตนะเตนะธรรมเมนะสมานทิต มันติกิจจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยมพุทธเสโทปริวานายีสุจิสมาธิมาณตาลิกันนะมาหหสมาธินาเตนะมาสมูนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจาวเชนะสุวัตติโหตุเยปุคาราอัตตจตังสัตตปัสสัตตหาจตาริเอตานิสุขุารานิหูติเตทักขีเนยยาสุขะโตสุขัสัสสะ สาวกาเอเตนทินนานิมหภรานิอิธรรมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนสเจนะสุวัตติโหตุเยสุปยุตตามะนะสาเหทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนำหิเตปัติปตาอัตมาตังวิคันหะรัทามุนามุธานิพุติปูชะมานาอิธรรมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนสเจนะสุวัตติโหตุยะธีคัทคีโรปะวะปะทัพวิงสิโตสิยาจัด ตูพะพิวาเตพิอสัมปะกัมปิโยตะทูปะมังสัพปุริสังวาทามิโยอริยสัจจานิเวจปัปัสสติอิธามปิสังเครตระนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิหตูเออริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปันเนนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตหติพุทธสัมปะมันตานะเตพวันอัฏฐมะมาทิยันติอิธามปิสังเครตระนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิหตู สหวัันทศะนะสัมปะทายสุยสธรรมมาชาหิตาพวันติสก,กายะทิฐิวิจิกิจชิปันจ่ศีลำพะตังวาปิดยทานทิถิกิจจิตตังหุจตูหาปาเยหิตจะวิปมุตโตชะจาภิฐานานิอภพโหกตุอิธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสเจนะส,ว,นสวัสติโหตุกิจจปิโสกรรมมังกะโลติปาปะกังกายนะ วาจายุทธเจสตสาวาอภัรรมภพสุต,ตสาปัจิชะทายะอภรรัมภัตตาติถะปะทะปะทะสาวุตาอิธรรมปีสังเครัตะนังปานีตังเอเตนะสาเจนะสุวตัตถิโหตุว่านำประคุมเพยยาภูสีคังเคคิมหานมาเสปะทะมังสมิงคิมเหตะทูปะมังธรรมวรังอเทสยินิพาน นาคามิสปาระมังหิตายะอิธรมปีพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตติโหตูวโรวารยุวาระโทวาระหาโรอนุตตารโธธรรมะวะรังอเทสยิอิทามปีพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตติโหตูขีนางกุลนังนาวังนัตถิสัมภวังวิรตจิตตายติเกภะวะสงเตขีนะพีชาอวิรุหิชันทานิพันติทีรายทาไทย ยามปะทีโปอิทามปิสังเครัตนังปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัตติโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิกุมานียิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนมะสามาสุวัตติโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิกุมานียิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังทำมังนมะสามารถามสุวัตติโหตุ อนานติยะปริตสภาพโรคาวิมุตโตสภาพสันตาปวชิตโตสภาพเวรมัติการโตนิพุโตจัตุวังภาวะสภีติโยวิวัชชนตุสภาพโรโควินาสตุสมาเตภวันภวัะวันตรายุสุขีทีขาโุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัตนานติอายุวันนุสุขังพรางอาธิตตปริยาสูตรเอวามสุตังเอกังสมัยยังขอาอาคยานวิหารติคยาสีเส สถ uh at ah ิติพี่ครสหัสเสนาตันตาโคพระควาพิ่คุอมันเตสิพิ่คเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมผัสผัสโสอาทิตโตย่างไทังจักขูสัมผัสปัจจะยาวพระชติเวทห้ยิตังสุขังวะทุกขันสุขังวัตโมหัะอาทิตตังชาติยาชราเมรณะโสขีหิบริเวเทหิทุขีหิมุมนะสีหิปยาสีหิอาทิตตันติวะธามิโสตัสอาทิตตัง สถาทิตาสุตวิญญาณัทิตตังสุตสัมผัสสุทิตัยมปิทังสุตสัมผัสปัจจะยาวัชติเวทายิตังสุขังวาทุขามันสุขังวาตามเปียทิตังเกนาทิตังอาทิตังราคันทินาโทสักธินาโมหะธินาทิตังชาติยาชารามาราเนี่ยโสเกีหิปริเวเทหิทุกขหิโมมะนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวาธามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานาวิญญาณังอติตังคานัสัมผัสสุอาทิตตัยมปิทังคานัสัมผัสปัจจะยาววัชติ เวทายตังสุขังวาทุกขังมัสุขังวาตามปิดอาทิตังเกนาอาทิตตังอาทิตังราคันขีนาโทสักขีนาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชรามะระระโสกิหิปริเวเททุกขีหิมพมนัสสหิปยาสิหิอาทิตันติวาธามิชีวะหาอาทิตารสาอาทิตาชีวะหาวิญญาณอาทิตังชีวะหาสัมผัสตัวอาทิตตอยำปิดทางชีวะหาสัมผัสปัจจยาวัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังมัสุขังวา ตามปีอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังราคายคีนาโทสักขีนาโมหะทีนาอาทิตังชาติยาเชารามารานันสุกิหิบริเวทิทุกเคกหิโมมานัสสิหิปยาสิหิอาทิตันติวาธรรมิ กายอยอาทิตโตโพธัมภาอาทิตตากายวิญญาณอาทิตตังกายสัมผัสวัตถิโตยัมปิทางกายสัมผัสปัจจะยาวปัชติวิทยิตังสุขังวะทุกข์สุขังวะตัมเบียทิตังเกนะฮะอาทิตังอาทิตังราแคนทินาโทสักขินาโมหะขีนาอทิตังชาติยาชารามาราโสกีหิปริเวเทหิทุเขมหิมมลมละเสหิอาทิตันติวะธรมิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตมโนวิญญาณอาทิตตังมโนสัมผัสวัติตังยัี ปีทางมโนสัมผัสปัจจัยอุปชตติเวทห้ยีตังสุขังวาทุกข์ควาสุขังวาตัมปีเคน่าที่ตังอธิตังราคันคีนาโทสักีนาโมห์คีนาทิตังติชาติยาชรามรณะโสเขิบริเวทิหิทุเคหิโมมนัสสิหิปยาสิหิอธิตันติวาธามิเอวัมปัสสะพิคเวสุตตะวะอริยสาวกโกตปัจขุดสมิปีนิพินทติลูเปสุปีนิพินทติจักขูวิญญาณีปีนิพินทติจักขูสัมผัสเซปีนิพินทติยำปิดทางจักขูสัมผัสปััััััจจยยอุุุปปชตตตติิิิเวววททาาางงงสขขกมนนพ โสตสัมปินิพินทติสายเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางโสตสัมผัสปัจจยาวัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขมสุขังวะตาสัมปีนิพินทติคานาสัมปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาณนปีนิพินทติคานสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางคานาสัมผัสปัจจยาวัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขมสุขังวะตาสัมปินิพินทติชีวะหายาปีนิพินทติรเสสุปินิพินทติชีวะหาวิญญาณนปิพินติีวะาสัมสปิพินทติ ยามปิทังชีวะหาสัมผัสสัพพัาวัชชติววทายตังสุขังวะทุความสุขังวะแต่สมปินิพินทติกายะสมัปินิพินทติโพธัมเพสปินิพิทติกายะวิญญาณีปินิพินทติกายะสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางกายะสัมผัสปัจจยาวัชติเวทายตังสุขังวะทุความมาสุขังวะแต่สมัปินิพินทติมาะสมปินิพินทติทมเมสปินิพินทิติมโนวิญญาณีปินิพินทิติมโนสัมผัสเสปินิพินทติจมปิทางมโนส วิราชาติวิราคามิมุตติวิมุตตสมมิมิมุตตมีติยานาัโหติขีนาชาติสุุสิตังพม,มัจักอริยังกตังกรณียังนาปารังทันตายาติปชาติติอิทมมวจาพะวาปาตาัตตมานาเตพิขุภัวันตุภาสิตังอันพินานทูอิสมิงจักปานะเวยาการณาศมิงพันนะมเน,นตันสาพ,พิขุสาหาัสาสะอนุปาทายาเวสะอาสะเวหิจิตานิวิมุตติสุติ อนันตารักณสุต,ตังเอวัมเมเอกังสมัยยามพวะภาพาราณนสียังมหาลติสิปฏิีมิคาทียเยวิตันตะโหวพวะพวาปัจจาวคีพิกขุอมันเตสิรูปังพิ่ขเวอ,วอนันตารูปังจหิทางพิ่ขเวอ,วอนต์ตาภวสนญยิีทางรูปังอภาทายะสังวัตต์ ยะระเพารูปังเอวัมเมรูปังเอวัมเมรูปังมาหโหสิติจสมาจัโคพิคเวรูปังอนันตตาตสมารูปังอภัทยะสังวัตตินาจารพติรูปเอวัมเมรูปังเอวัมเมรูปังมาหโหสิติเวทนาอนันตาเวทนาจะหิทางพิคเวอัตาอภวสนายิทางเวทนาอภัทธยะสังวัตเตยระเพธาจาเวทนายะเอวัมเมเวทนาหุตุเอวัมเมเวทนามาหงโหสิติจสมาจัโคพิคเวเวทนาอนันตตาตสมาจ เวอภาทายสัวัตตินาจารพัติเวทนาเอวัมเมตังเอเวทนาโหตูเอวัมมิอโหสิติสัญญาอนันตาสัญญาจาริทางพิคเวอัตาภาวะสัญญาทีทางสัญญาภาทายสัมวัตยะรับเทถสัญญาเอวัมมิสัญญาโหตูเอวัมมิสัญญามาโหสิติจตสมาจตโหพิคเวสัญญาอนันตาจตสมาสัญญาอพาทายสัวัตตินาจารพัติสัญญาเอวัมมิสัญญาโหตูเอวัมมิสัญญามาโหสิติสังขาราอนันตาสังขาราจาริทางพิคเวอัตาภวสัญ นสุยิทางสังคาราภาทายสังวัตเตยุระเพทธจัสังขาริสุเอวามีสังคาราหตุเอวามีสังคารามหูสุติสังสมาจัโภพิคเวอสังคารานันตาสังสมาสังคาราภาทายสังวัตตตินาจาราภติสังขาริสุเอวามีสังคาราหตุเอวามีสังคารามหิหสุติวิญญาณังอันตาวิญญาณังจ่หิทังพิคเวอตาภวสนายิทางวิญญาณังอภาทายสังวัตเตย่าราเพทธจวิญญาณังเอวามีวิญญาณังหตุเอวามีวิญญาณังมาาหสิติจะสมาจัโภพิคเว วิญญาณังอนันตตาตสมาสัญญาอภาทายะสัมะตตินจาระเพทวิญญาณังเอวามีสัญญาโหตุเอวามีวิญญาณังโหสิติตังกินมานะทัพิขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันตียามปานานิจังทุกขังวาตัังงสุขวาติทุกขังพันตียามปานานิจังทุกขังวิปริมาธรรมังกำลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะโหสะหาสัมมิงเอโสเมตตาติโนหิตังพันตีตังกินมานะทัพิขเวเวทนานิจาระนิจาวาติอนิจาระพันตียามปานานิจังทุกขังวาติทุกขังวา ตังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริมาธรรมังกำลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมัยเอโสหะสมิเอโสเมตเอตตาติโนหิตังพันเตตังกินมานะครับพีเขเวสัญญานิจาวานิจาวาเตอนิจาวพันเตยัมปนานิจังทุกขังวัดตังสุขังวัดติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริมาธรรมังกำลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมัยเอโสหะสมิเอโสอัตตาติโนหิตังพันเต ดังกิตมานาถพิคเวสัญญานิจาวานิจาวาเตีเยนิจาาพันเตยมปะเนนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปะเนนิจังทุกขังวิปริมาธรรมังกังล <by> ังนุตังสมานุปัสสิตุงีตังมะไมสุหะเมสุเมตตาตตาิโนเหตตังพันเตตังกิตมานาถพิคเวสังคารานิจาวานิจาวาเตียนิจาาพันเตยมปะเนนิจังทุกขังวาติสุขังวา ทุกขังพันตียปานานิจังทุกขังวิปริมาณธรรมังการังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะสามิเอโสเมอัตตินเหตังพันเตตังกิจมานะถาพิกขวีวิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยามปานานิจังทุกขังวาติทุกขังพันเตปานิจังทุกขังปริมาณธรรมังการังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะสามิเอโสเมอัตตินเหตังพันเตตังตัสมาหิติหะพิกขวยังกิจจิรูปังอติตานะคะต่อปัจจุบันนังอัจชตาวังวาภะวิธทวาโอริกไร สุคุมาวาหินาวะปนิตาวายันทุเลสันติเกวาสพพังรูปังเมตังมะมะนิสุหัสมินะเมสุอัตติเอวเมตังยะถาภูตังสัญญปัญญายับสัมภังพญากาจิววธนัอาทิตานะคตตปุจปันนาอัจจตวาวะภิหิตาโอราลิกาวสุคุมาวาหินาวะปนิตาวายันทุเลสันติเกีวาสพีเวธนานีตังมะมะนิสุหัสมิเอโตเมตตาตติเอวเมตังยะถาภูตังสัมะปัญญายับสัมภังพญากาจิสัญญาอาทิตานะคตปุจปันอัตตาวะภิหิตาโอราลิกาวสุคุมาวาหินาวะปนิตาวายันทุเลสันติเกวสัพพ ตัญญานีตังมวมานีสุหัสสมีเมสุอัตติเอวมิตัณยถาภูตังสมปัญญายาภาพสังพังเยเกจิสังขาราติตานะคะต่ปุจจุบันอัตตะวะภิญาวะอุราดิกาวะสุภุมาวะหินาวะปณญตาวะยันทุเรสันติกิวสัพภิสังขารานนตังมวมานีสุหัสสมีนะเมสุอัตติเอวมีตัณยถาภูตังสมปัญญายาภาพสังพังยังกิตจิวิญญาณังอติตานะคะต่ปุจจุบันนาชตะวังวะภิญธาวะอุราดิกาวะสุภุมาวะหินาวะปัญติาวะยังญทุเรศังนติก เมโสอาตาติเอวัมเมตังยาถาภูตังสมัมะปัญญายัพทับถามพังเอวัมปัสสัมพิขวิสุตตะวาอริยาสาวะโกรูปังสมิปีนิพินทติเวทนยายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขารีสุปินิพินทติสัมวิญญาณสมิปินิพินทตินิพินทังวิราชาัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตะสามิวิมุตตมิติญาณโหตุขีนาชาติวุสิตมมมังคบมาจาริยังกตังกาลนียังนาปารัางอิทันตายาติปชานาติติอิทัโวจัมะพะคะวาอาตา มานะปัจจว,วัคียาพิ่ขูพระคันตุภาสิตาอภินาทุกอิสมาห์จัปปนะเบีย,ยากาลันนาสมิพันนามานีปัจจะวัคียนะพิ่ขุนางอนุบุพะทายาสาวีหิจิตตาวิมุตติสุติโสดสุมหาสมัยถูเอวามีสุตังเอกสมัยยังพระกวาสักเกศวิหารติกาปิระวัตุสมิมหาวันนมหาตาพิ่ขุสัเขียน น่าปัจจามัยเตหิพิคุสติหิสภพเหวะารหัตเตหิทัศหิจัโลกธาตุหิเทวตาเยผู้เยนสันนิเวตตาโหติพันตังทัศนายะพิคุสักเคนัพันตุจัตตุนังสุทาวาสกายิกานังททวานังเอตัาท้าโหสีไอยางโขภาวะสักเกสุวิหารติกะปิรวัตุสมิงวหาวันิมหาตาพิคุสักเนัสติปัจจามเตหิพิคุสติหิสภพเหวะารหัตเตหิทัศหิจัลโลกธาตุหิเทวตาเยผู้เยนสันนิเวตตาโหติพันตังทัศนายะพิคูสังขจัยเยนุนะเมยัมปีเยนะเพวาะ นตุสังกับมือแม่อุปมาสังกับมิตรวาพระวันตุสันติเกปาจิกคาถาภาซื้อยามาตยอทัคโตาธิวตตาซื้อยากาปิมานมาพระวาปุริโสสัมมาชิตังวาพระหังภาษาเลยภาษาที่ตังวาพระหังสัมิเชวาเอวาเมตังสุทาวาเสสุเทเวสุตตาทะหิตาพระวันตุปุระตปาตุระหังสุอัทัคโตาธิวตตาภรวันตังคภิ วาเทกะวาเอกมันตังอัธังสูเอกมันตาทิตาหุเอกเทวตาพันโตสันติเกอิมังค์ัทางอภาษิมหาสมัยโยปาวะนาสมิงเทวกายสมาคตาอักอะคัตตามหาอิมังคัมมะสัมมายังท่าขิตาเยวะอราชิตาสังคันติอาทครูอราเทวตาพันโตสันติเกอิมังค์ัทางอภาษิตันต์ที่เขาโวสามะถ้าหังสูจิตตังอัตโนชุกมรมการสูสารธีวะเนตานิคัตเตเหตตวาอินทิริยานิลาคันติปัฏฐิตาติ อธาขวปราเิวัตตาพัตตตสันติเกอิมังคังอภาสิเชตวะคีรังเชตวะปริคังอินทคีรังโอหัจามาเตชะเตจารติสุทาวิมาราจขุมมาตาสุตันตาสุสุนาคติอธาขวปราเิวัตตาภาวันตุสันติเกอิมังคังาภาสิเยเกจีพุทธังสารนังคัตาเสนาเตคามิสันติอปายาภูมิีปหายามนุสังเหีตังเทวกายยางปาริปุเลสันติติอธากขัวเพราะว่าพิขัวมันเตสีเยผู้เยนนะพิ พเวทัสสัสุโลกธาตุสุเทวตาสนิเวตาโหติภันตังทศนายะพิคุสังฆตจะเยปิตเตพิคเวยาเฮสุอติตมันทานังอันอหันตุสมาสัมพุทธเตสัมปีภวันตานังเอตัปปะมะเลวายเยนะเทวตาสนิเวตาอหิสุเสยยะถาปีไมหังเอตระหิเยปิตเตพิคเวภาวิสันติอนาคตตมันทานังอรหันตุสมาพุทธาเตสัมปีภวันตานังเอปะมะเยวะเทว ตาสันนิบาตตาภาวิสันติเสออยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิขเวเ,วเทวกายานังนามามิเตส,สิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสทุกังมะนะกะสิโลกัตภาสิสามิติเอวัมพันติติคูเตพิขูภาวันตุปัจจสุสุภะวเอตธา,าโวจะสิโลกอมนุกัสสามิยะถาภูมาตทาทันสิตายเยสิตาคิริ พระประหิตตันตาสมาหิตาปูทูสีหวีรัศีนาโรมังหังสาพิสัมพุโนโอทาตามันนสาสุทธาวิปสัสน,นะมะนาวิลาพินโยปจ,จัสะติยตววนันในกปิละว,ะวัเวอัตตตัวมันตยิสธาสาวเกศสเนลเตเทวกายาพิกาเตวิชานาทาพิโกโวเตจาอัตตบามากรุงสุตวพุทธศาสนาสัาสาางเตสสัมปัตตุระหุสัญญาญาณังมนุษยาทาสานางอเปเกศ มาท่ขุงสหัสสังอาทัศตาลิงสตังเอกสหัสานางอมนุสานมบบัทสุงอเปเกนัตตมันท่ขุงทิสาสัพพาภูนาอหุงตัดจัสัพพังอภิยายยบวะวิคตบาลนัจจคุมมาตัตัวอมันตยิสถาสาวกิสัสเนและเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนะทพิโกวยูหัดกิตตยิสามิคีราหิอนุปุพัสโสสัตตสหัสสักยักขากุมากปิระวัตวะอิทิมันตุชิตันตัวนัมตัวยัสสินโมุธมานาภิกขุภิกุนังสามิติวันังค ชาสาหัสหาหิมวัตยาขาหนานัตตะวันนิโนอิทธิมันตูชิติมันตูวันตะมันตูโมธมานาภิกามุภิคุณังสามิเตวนางสัตถาริสลาติสาหาสายาขาหน้นัตตะวันนิโนอิทธิมันตูชิติมันตูวันตะมันตูยะสันสีโนโมธมานาภิกามุภิคุณังสามิเตวนางอิเจเตโซลสาหาสายาขาหน้นัตตะวันนิโนอิทิมันตูชิติมันตูวันตะมันตูยะสันสีโนโมมาธานาภิกามุภิคุณังสามิเตวนางเวสามินตาปัจจศตัยยขาหน้นัตตะวันนิโนอิทธิมันตูชีโโนนมมาติกามุุิณังสมิตนัังกกุุมโโรราชนเวสะ นิเวศนังพิณโยนางสตตะสหัสังยะคานางปายิรูปปาสติกุมพิโรราชาคหยกโกโสปาข้าสมิติว่านางปุริมันที่สังจะราชาทัตตะรถุปาัสาสติคำาาธรรมภาณะทิปติมหาราชายัสสศิสูปตปิตาสา,าวอิธานามามาภะราอิทิมตุชุดมันตัวนัวตัวยสัสสิโนโมธมนาพิกรรมุภิโกานางสมิติว่านางทักขินันจัดที่สังราชาวิรุป โมตปัสสาสติกุมธันทานังอธิปติมหาราชายาศรรสิสุกุตปิตาสาวอิทานามาภร,ราอิทิมันตุชิวันโตวันนวันโตยศสิโนโมธามานังพิราเมื่อีคุณังค่ะมิติวันังปัจฉิมัจจากทีสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินะ คานังอธิปติมหาราชยัชนสิสุกุตปิตาสภวิธานามมหาภราอิทธิมันตุชุติมันตุวาวันโตยัชนสิโนมุธมานณพิกามุติกุณังสมิติวนาอุตรัจฉิสังราชาคุเรโรตปัสสะสติยานังที่ปติมหาราชยัชนสิสุกุตปิตาสภวิธานามมหาภราอิทธิมันตุชุติมันตุวาวันโตยัชนสิโนมุธมานณพิกามุติกุณังสมิติวนา อุริมาทิสังทัตาราโททัคีเนนะวิรุหโระโกปัติเมนะวิรุประโคอุเรโตรตุตะรังทิสังจัตตาร,ตรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทะรมาณะาาทางสุวะเนกป,ปิระวะัตทเวเตสังมายาวิโนทาคาูวัจจาริการัฐามายาอุเวนทุนิเวนทุวีภูจะวิภูโตสาหาจันทน,นกามเสโทจักกีนุนท,นทันทุนิทันทุจะปานาทโทโอปมันใจ เทวสูโตจะมาตาลิจิตตาเโนจะคำทำโพนาโรราชาชโนสะโพอาคูปจัจสิโคเวจะติมพารุสุริยะวัชชะสัเตสจัตเยจาราชานคำทธรมพโนสหราชุพิโมธมานาภิกามุภิกุณังสมิตวนาอาฐาคูนาภาษาอาคาเวสาระสหัตัญชากากรรมพระสัตตะราอาคูปายาสหัตยาพิมนุนาทตาลธาจะอาคูนาคายสันสีโนเอราวโนมหานาโคโสปะคะสมิตติวนาง เยนาครา,าเชสหาสาหารันติที่พาธิชาปะขิวิสุทธาจักูเวหายาสาเตวานะมันนปัตตาจิตตาสุปนาอิติตตเตสะนามังพยันตาธานะคะราชาสีสุปนาตโตเขียมะมะกัสีพุทธโธสันหาหิวาวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันาสาระนักมาก,กันสุพุทังชิตาเะชีหาเทนะสม,มุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสาวะเสเตอทิมันโต ยะสันสีโนการกัญชามาพิสมาอสุราทานาเวขะสาวปจ,จิตติสุจิตติจามหาราโทนมุจิสหะสัตตันจารินพุต,ตานางสะเพเวโรจานามากาสันในหิตวาพะดิงเสน,นางราหูพัฒมุป,ปาคามุสมาโ,โยธานิพันธันตพิพีคุณงมมนงสามิตาาิวะนางอาปูจะรเทวาปเทวีจัตเตโชวายุตคาคาวรุณาวรุณาเทวาสุโมใจยะสัสสหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเวเทวายาสันสีโนธาเสเตทัาสะทากายยาสพเพนานะตัวนิวอิทธิมันตุโมทัมมนาพิการพุทธิคุนังสัม,มิเตมังเวทูจจะเทว,วาสหะรีจจะสมาอาสมาจจะทุเวทุยามาจันทันสุปนิสาเทวาจันทม,มาคูปุระคิตตาสุริยันสุนิสาเทวาสุริยามาคูปุระคิตาาตานัขันตานิปุระคิตตา,าอาคูมันทาวาราหากาวาสุนังวะ วาสวูสีถูสกูปาคภูริทัสถุทัสสีเตทัสสธากายัสภินานตตวนิยติทิมันโตชุติมันตวันาวนโตยังสันสีโนมุทัมนาภิกขุภูพิโกนังสมิติวนังอาถาคูสาคูเทวาชรมังคิริขาอริทากาจะโรชาจะอุมาบุพานิพาสีนวารุณาสหธรรมาจะอัญจุตตาจะอนิชกาสูเลยยรุจิกาอาคูอาคูวาสาวเนสีโนทัสสีเตทัสสธากายัสภินานตตวนิยติทิมันโตชุติมันตวันาวนโตยังสันสีโนมุทัมนาภิกขุภูพิโกนังสมิติวนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตม ขิทธาปทูตสิกาคูอาคูมโนปทูตสิกาถาคูหาราโยเทวายเจารงหิตตวสิโนปาระคามหาปาระคาคูเทวายเสันสีโนทัศเตทะสัทธากายาสพินันต์ตัวนี้อยู่ที่มันตัวช่วันตัวบันนมันตัวยาสันสีโนโมธามานาพิกมุนพีกุณังสมิติอนินังการุมหาอรุณาอาคูเวขาณาสาสหโอทาตคันหาปามุขาคูเวเทวาวิจขนาสมาัหาหาราคชาวิสกายจะยสันสีโนทนะยังอาคาปัชโน โยทิสาอภิวัสติท่าเสติทัสสั t h a g a ั a สภินันตโตวันนีอิูที่มันตุชิดมันตัวนันตัวยศศิโนมุทะาพมาภิกขบมุขพกุณังสมิติวันังเขมิยาดุสิตายามาคันท่ากาจยสสิโนรภิตากามารเศท้าชตินามาจะอาสาวานิมานาติโนอาคูอาถาคูปาริมิตาท่าเสติทัสสั t h a g a ั a สภินันตโตวันนีอิูที่มันตัวันนัวันตัวยศศิโนมุทภาพมาภิกขบมุขพกุณังสมิตติวันัง